iPhone 13 Pro Max เล่นได้ไหมเล่นได้นะครับ จาก 44.7 คนดูหายไปเกือบ 5 องศาเลยนะ เล่นได้นะครับ คือจบเลย Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราจะลองนะครับเอา iPhone 13 Pro Max เนี่ยมาเล่นเจ้าตัวเกม Call of Duty Warzone กันนะ ว่ามันจะเป็นยังไงแล้วครับ แล้วอุณหภูมิอยู่เท่าไหร่นะท่านผู้ชมนะวันนี้นะครับเราจะทดสอบในส่วนของการเล่นที่แบบว่า ไม่ใส่พัดลมนะครับกับใส่พัดลมนะครับ B6X ตัวนี้นะท่านผู้ชมนะว่ามันแตกต่างกันไหมนะครับซึ่งหลักๆแล้วนะครับแตกต่างกันแน่นอนนะฮะเพราะว่าเวลามันร้อนปุ๊บมันก็จะ drop ความแรง CPU ลงนะเราจะมาพูดก่อนนะครับว่าเจ้าตัว iPhone 13 Pro Max เนี่ยมันสเปคอะไรนะครับสเปคนี่เป็นชิป A15 นะเป็นชิปตัวท็อปในปี 2022 นะก็คือ ชิป A15 Bionic นะมากับแรม4 กิกนะท่านผู้ชมแล้วก็ROM 256สำหรับตัวนี้นะครับท่านผู้ชมนะก็ถือว่าแรงนะครับ ความแรงเนี่ยมันจะพอๆกับ ในส่วนของ CPU ที่เป็น Snapdragon 8 Gen 2 หรือว่า Dimensity 8200 นั่นเองนะท่านผู้ชมนะประมาณนั้นเลยนะครับ ก็มันเป็นCPU ตัวเก่าแล้วเนาะท่านผู้ชมเนาะตัวนี้ แต่ว่าก็ยังเล่นเกมได้แรงอยู่นะครับ มากับหน้าจอ 120 frame rate นะหรือว่า 120 เฮิร์ตซ์นั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะหน้าจอเขาให้มาแต่ผมจะให้ดู setting กันก่อนเลยนะครับ อย่างแรกนะครับ setting นะกราฟิก อันนี้ปรับสูงนะแต่ผมจะปรับในส่วนของ60 เฟรมไหมเนาะ60 เฟรมก่อนนะไม่เอาแบบว่าเปิด unlimit นะท่านผู้ชมนะ เพราะว่ามันจะดูยากนะครับ ว่ามันแบบ frame rate มันวิ่งประมาณไหนนะท่านผู้ชมนะ ผมจะปรับแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วก็ปรับ FOV เป็น 90 ไปเนาะ ทีนี้เราจะมาลองเล่นดูนะท่านผู้ชมนะ ขั้นแรกที่เราจะลองเล่นดูก่อนนะท่านผู้ชมนะก็คือการวัดอุณหภูมิก่อนนะ เราจะไปเล่นในส่วนของโหมดโดดร่มนะ CPU จะอยู่ช่วงล่างๆนะท่านผู้ชมนะ โอเค ด้านหน้านะครับจะอยู่ประมาณ 37.2 องศานะครับ นี่ ด้านหลังนะฮะ 35 36 36 องศานะครับ ด้านหลังนะ CPU จะอยู่ช่วงประมาณตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นแบตนะฮะอ่ะมาเราจะลองเล่นกันเลยนะครับ เป็นโหมดโดดร่มเนาะ Mobile Royale นะฮะ ซึ่งจริงๆแล้วนะครับ อุณหภูมิห้องที่ผมนั่งอยู่เนี่ย มันจะอยู่ที่ประมาณ 28 องศานะท่านผู้ชมนะ อันนี้เล่นในอุณหภูมิห้อง 28 องศานะ แต่ตอนที่เรา test นี่คือ อุณหภูมิจะอยู่ประมาณ 37 นะครับ จริงๆแล้วชิป iPhone มันแรงนะ แต่ระบบระบายความร้อนมันจะไม่ได้เรื่องนะท่านผู้ชมนะ เพราะฉะนั้นผมแนะนำเวลาเราเล่นเราก็ต่อพัดลมเสริมเอานะท่านผู้ชม นี่อันนี้เรา เล่นโดยการปรับ 60 frame rate นะ เราปรับภาพสูงนะครับ นี่มาแล้วฮะ ไปนี่ อันนี้ run ได้ประมาณ 60 เฟรมแน่นอนนะครับ ภาพมันลื่นประมาณนี้นะ เพราะว่าเราจะวัดง่ายนะครับ นี่ ปั๊บ มาแล้วว่ะ ผมเล่นประมาณ 4 นิ้วอย่างนี้ ผมเปิด gyro ด้วยนะคนดูนะ gyro บน iPhone นี่ค่อนข้างที่จะดีนะท่านผู้ชมนะ ค่อนข้างแม่น โอเค นี่ดูนะครับเริ่มร้อนแล้วนะนี่ดูนะอุณหภูมิเล่นได้แค่ประมาณ 2-3 นาทีนี่มาแล้ว38เกือบ39นะ ฝั่งนี้นะครับ เริ่มร้อนแล้วนะนี่39นะท่านผู้ชมนะ แบบไม่ต่อพัดลมนะ แต่จริงๆแล้วเราควรหาไอตัวระบายความร้อนที่เป็นแผ่นยาวๆคนดูมาใส่ตรงนั้นนะช่วยได้นะครับ หรือว่าใส่พวกเคสระบายความร้อนก็ได้นะท่านผู้ชมนะ เคสพวกเนี้ยมันจะมีแบบเคสแล้วพวกระบายความร้อนเนี่ยคน iPhone พวกเนี้ยมีนะครับไปซื้อกันมาได้นะผมจะทิ้งลิงก์ซื้อไว้ให้ นี่อันนี้ลองเล่นดูนะช่วงแรกๆกดเลิกติดตามก่อน มันเพิ่มระบบติดตามมาเพื่อนมาด้วยนะท่านผู้ชม อันนี้ผมเล่นแบบยิง step กระโดดนะกระโดดยิงด้วย มา4 นิ้วนะเล่น4 นิ้ว เล่นได้อันนี้เล่นไปได้ประมาณ 3-4 นาทีแล้วนะเริ่มมีความร้อนนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะให้ดู นี่เราวัดได้ดู นี่มานะครับ44 องศานะ <laughs> เล่นแค่แป๊บเดียวนะท่านผู้ชมนี่เห็นไหม44เลยนะท่านผู้ชมนะ41นะ เล่นแค่แป๊บเดียวนะครับถ้ามันเกินประมาณ43ปุ๊บนี่ความแรง CPU มันจะ drop ลงเองนะเราจะเห็นได้ถึงว่าภาพเริ่ม lag เริ่มกระตุกนี่เห็นไหมเริ่มละเริ่มมีอาการ lag ลงกว่าเดิมนะเห็นไหมอันนี้คือร้อนนะพอมันร้อนปุ๊บมันจะ frame rate มันจะไม่ลื่นนะท่านผู้ชมนะเพราะว่ามันจะ drop ความแรง CPU ลงเองอัตโนมัติเลยทุกระบบนะไม่ว่าจะเป็น iOS หรือว่า Android นะครับ ชิป CPU มันแรงจริงนะ Android iOS เนี่ยท่านผู้ชมนะแต่ว่าความร้อนก็ตามมาด้วย อันนี้เล่นแค่แป๊บเดียวเองนะ นี่เห็นไหม ความร้อนวิ่งเลยนะท่านผู้ชมนะ โอ้เนี่ยอุ่นมือเลยนะครับด้านล่างเนี่ยตรงเนี้ย ผมวัดให้ดู นี่45นะท่านผู้ชมนะสูงสุด45เลยนะตรงนี้เท่าไหร่ เห็นไหม4โอ้เกือบ44คนดู เนี่ยเกือบ44โอ้44เลยนะตรง CPU นะครับซึ่งจริงๆแล้วตรงนี้มันเป็นจุด hotspot มันนะเห็นไหม frame rate เริ่มร่วงแล้วนี่จากความแบบ60ได้นี่เรื่องเหลือประมาณ45นะอันนี้ดูด้วยตาเปล่านะครับ ดูด้วยตาเปล่าเลยนะทำไมถึงผมถึงรู้ไงผมใช้จอหลาย <laughs> หลาย frame rate นะจอ165 เฮิร์ตซ์ของ ROG Phone 7 ก็มีนะครับแล้วก็ จอคอมพิวเตอร์ที่เป็น160 เฮิร์ตซ์ก็มีนะเพราะฉะนั้นผมจะสัมผัสได้ถึง frame rate ที่ร่วงนะท่านผู้ชม นี่เห็นไหมอันนี้เริ่มร้อนนะพอร้อนเสร็จปุ๊บมันรู้ตัวเองนะมันก็จะ drop ความแรง CPU ลงนะท่านผู้ชมอันนี้เล่นได้นะครับ60 เฟรมนี้เล่นได้เลยนี่เห็นไหมอันนี้แบบไม่ต่อพัดลมนะครับ นี่แบบไม่ต่อพัดลมนะ โอเคทีนี้ผมจะใช้วิธีการทดสอบต่อมานะครับคือเล่นไปนานๆน่ะยังไง มันก็เริ่ม lag นะท่านผู้ชมนะเริ่ม lag แน่นอนเห็นไหม frame rate เริ่มร่วงแล้วนี่ ไม่ลื่นแล้วนะอยู่ประมาณ45 50นี่เห็นไหม ทีนี้ผมจะใช้เจ้าตัวเคสที่เป็นเคสระบายความร้อนนะเราซื้อแบบตัวไหนก็ได้มันมีหลายตัวนะโอ้ขออนุญาตยิงแป๊บหนึ่ง ไม่ทันแล้ว มันมีหลายตัวนะท่านผู้ชมนะนี่เคสแบบนี้แบบนี้ก็ดีนะครับนี่เห็นไหมมันจะมีแบบแถบ ส่งถ่ายความร้อนจาก CPU ลงมานะครับหรือว่าแบบว่าติดพัดลมได้ตัวนี้ก็มีพัดลมตรงนี้อันนี้ก็แล้วแต่สะดวกนะว่าต้องการใช้แบบไหนนะฮะแต่ผมจะใช้แบบตัวนี้ให้ดูก่อนแบบไม่ติดพัดลมนะ การทดลองเราคือจะไม่มีการติดพัดลมก่อนช่วงแรกๆนะครับ นี่ความร้อนนะให้ดูความร้อนก่อนนะครับความร้อนตรงนี้ 44.5 นะ ซึ่งจริงๆแล้วพอเราใส่เคสพวกนี้มันควรลดนะฮะมันควรลดหรือว่าควรคงที่นะนี่อันนี้ใส่เข้าไปนะครับอันนี้ข้างหลังจะแผ่นระบายความร้อนดีมากเลยนะท่านผู้ชม ไป 44.5 จำไว้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเคถอยกลับครับลงมา เห็นไหมตรงนี้จะเริ่มอันนี้เราวัดให้ดูก่อนนะเคสความร้อนอยู่ที่เท่าไหร่33นะฮะท่านผู้ชมนะ ดูนะใช้ไปนานๆความร้อนมันจะถูกส่งผ่านมาด้านหลังตรงนี้นะครับ โอเค เอาง่ายๆคือ CPU ร้อนเครื่องร้อนนะครับ drop frame rate ลงแน่นอนนะฮะเพราะฉะนั้นเราจะใส่เคสระบายความร้อนก่อนนะครับก่อนที่เราจะไปใส่พัดลมระบายความร้อนนะท่านผู้ชมนะ มากดเล่นต่อนะครับ เมื่อกี้นี้เล่นได้ประมาณ 3-4 นาทีนะก็ความร้อนสูงสุดอยู่ที่ 44.5 นะฮะ ดูนะอันนี้ 44.5 นะซึ่งปกติเราควรเช็คเพิ่มนี่เห็นไหมลงแล้วจาก 44.5 เหลือ 43.8 นะ วัดจุดเดิมนะจุดเดิม นี่จุดเดิมประมาณช่วงตรงนี้นะครับ จุดเดิม นี่ 42 นะครับลงนะจาก 44.5 นะเห็นไหมมันระบายความร้อนได้นะเคสพวกนี้ นี่ จาก 33 นะครับเห็นไหม34 35 นะเริ่มขึ้น นี่ 35 อ่ะโอเค เราจะสังเกตเห็นได้ว่าเห็นไหม มันช่วยระบายความร้อนได้นะเคสระบายความร้อนนะครับแต่ว่ามันต้องเป็นเคสที่ดีหน่อยนะ นี่นะมันควรจะเป็นเคสพวกเนี้ยเนี่ย ที่มีแบบแผ่นระบายความร้อนมาด้วยนะฮะ นี่เห็นไหมแผ่นระบายความร้อนมันจะอยู่พวกตรงนี้หรือว่าต่อมาจาก CPU พวกตรงนี้นะครับนี่ ไปซื้อกันได้นะ แต่ผมจะแปะไว้ให้นะสำหรับใครที่อยากจะซื้อมาลองนะครับ นี่ลองเล่นให้ดูก่อนว่ามันระบายความร้อนได้ดีจริงไหม ดูนะฮะ นี่เห็นไหม วัดจุดเดียวกันนะ นี่เห็นไหมลงนะฮะจาก 44 ถือว่าลงนะถือว่าลงเกือบองศานะครับ หลังเคสเท่าไหร่36 35โอเค จริงๆเราควรวัดจากตรงนี้แหละเนี่ยชิปมันจะอยู่ประมาณตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นชิปกล้อง ไป เนี่ยเห็นไหม นี่ลื่นขึ้นกว่าเดิมเลยนะแต่ถามว่ามันลื่นขึ้นเท่าแรกๆที่เราเล่นไหมก็ไม่นะครับ frame rate มันก็อยู่ประมาณนี้แหละนะครับ40 45 50อย่างเงี้ยมันก็จะถูก drop ไปนะ ไป แต่ iPhone นี่มันจะมีข้อดีนะคือเรื่องความทนนะครับผมบอกเลย <laughs> คือผมใช้ตัวนี้มา2 ปีนะไม่เคยมีปัญหางงเงียอะไรเลยนะฮะแบตก็ยังไม่ได้เปลี่ยนเลยนะ <laughs> แบตคือแบบแบตยัง85อยู่นะสุขภาพแบตนะ โอเคเปลี่ยนเป็น snipe มาฮะ แต่มันก็ไม่เหมาะเท่าแบบพวก gaming phone นะที่มีระบบระบายความร้อนดีๆนะครับ นี่เห็นไหม นี่เรามาเล่นวิ่ง run ให้ดูนะครับว่าอุณหภูมิอะไรมันเป็นยังไงนะ ลองวัดใหม่ นี่เห็นไหม44เกือบ45นะ เห็นไหมมันลงนะแต่มันก็ไม่ได้ลงเท่าไหร่นะครับ มันแค่ช่วยเรื่องการพาความร้อนนะนำพาความร้อนเฉยๆนี่37นะครับจาก33นะ เห็นไหมอันนี้เริ่มเห็นผลแล้วนะเริ่มเห็นผลแล้ว ส่วนต่อมานะครับเราจะลองแบบว่าใช้เจ้าตัวพัดลม นะครับแบบไม่ต่อเคสนะพัดลมแบบไม่ต่อเคสก่อนดูว่ามันจะช่วยไหมนะทุกผู้ชมนะ พัดลมที่ผมใช้นะมันจะเป็น B6X นะ Flydigi B6X ตัวนี้ประมาณ1,000 กว่าบาทนะพัดลม1,000 กว่าบาทนี่คือตัวนี้ตัวจบได้เลยนะแล้วมันเป็น MagSafe นะคือไม่จำเป็นต้องต่ออะไรเลยนะครับอันนี้คือแบบผมเสียบไปอย่างเงี้ยปุ๊บมันล็อกเองเห็นไหม มันมีแม่เหล็กอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมนะนี่แล้วผมก็ต่อไฟเสริมให้มันนะฮะ เดี๋ยวเราวัดก่อนนะครับวัดก่อน ดูนะความร้อน44นะ 44.7 ประมาณน่าเกือบ45นะท่านผู้ชม อาจจะเสียบเพื่อเปิดพัดลมให้มัน ปั๊บ นี่นะเห็นไหม frame rate ร่วงเลยนะ frame rate ร่วงนะเพราะว่ามันความร้อนมันสูงนะฮะท่านผู้ชม มานะฮะอันนี้ผมต่อพัดลมเรียบร้อยแล้วนะฮะท่านผู้ชมนะนี่ตัวนี้ลิงก์ซื้ออยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะดูซิว่าพัดลมตัวนี้เอาอยู่ไหมนะครับผมบอกเลยอยู่นะเพราะว่าผมใช้มาแล้ว ดูนะจาก44นะครับเห็นไหมลงทันทีเลยนะ นี่ผมกวาดให้ดู สูงสุดก็ประมาณ43 42นะครับเห็นไหมลงเรื่อยๆเลยนะ ถามว่าพี่มันยังไม่ได้เล่นหรือเปล่าลองดูเดี๋ยวกดเล่นให้ดูนะครับจาก 44.7 อ่ะคนดูที่เราลองดูนะ ไอตัวนี้ตัวจบเพราะมันเย็นจริงๆนะฮะ นี่เดี๋ยวผมวัดให้ดูนะจากแผงจากหน้าปัดมันตรงเนี้ย เย็นถึงประมาณ 13เนี่ย12 ลงเรื่อยๆนะท่านผู้ชมนะตอนนี้ เห็นไหม12นะท่านผู้ชมนะ11ลงโอ้8เห็นไหม คือมันลงเรื่อยๆอ่ะคนดูแต่เราควรใช้ เขาเรียกอะไรนะสายที่มันกับไอสายกับเจ้าตัว อะแดปเตอร์จ่ายไฟที่มันได้สักประมาณ20 วัตต์นะท่านผู้ชมนะมันก็จะได้พละกำลังเต็มที่มันแล้วก็ต่อผ่านแอปนะครับ เห็นไหมลงแล้วนะเห็นไหมจาก44นะเหลือ40นะท่านผู้ชม เห็นไหม เป็นไง ใช้ได้นะคนดูไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา เอาง่ายๆคือลงมาเห็นไหมนี่เริ่มลื่นแล้วเห็นไหมเริ่มลื่นเลยทันทีเลยคนดูเนี่ย เพราะว่าอะไรหนึ่งเลย CPU มันเย็นเสร็จปุ๊บ เครื่อง มันก็จะแบบว่าลื่นขึ้นนะท่านผู้ชมนะ ยิ่ง CPU ร้อนนะครับมันก็จะต้องเข้าสู่ภาวะ safe mode นะพอมันเข้าสู่ภาวะ safe mode คือทำให้เครื่องเนี่ยไม่เสียหายนะท่านผู้ชมนะหรือว่าดับกลางคันหรือมีปัญหาอะไรก็ตามแต่นะ มันก็จะทำให้แบบว่า CPU ทำงานได้เต็มที่นะครับมันจะไม่ drop ความถี่ลงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันทำให้เกมเนี่ยลื่นขึ้นนะ frame rate ไม่ตกนะคง frame rate ได้เห็นไหมจาก 44.7 นั้นเหลือ 40 แล้วนะนี่พัดลมใช้งานได้จริงนะครับหลายคนถามซื้อเคสหรือพัดลมดีพี่ ถ้าเล่นเกมบ่อยๆนะซื้อ2อย่างครับเคสด้วยนะเคสด้วยแล้วก็พัดลมด้วยนะครับอันนี้เอาอยู่เลยเห็นไหม ถามว่าพี่ติดตรงกลางแล้วทำไม CPU เราเย็นด้วย มันจะมีแผ่นระบายความร้อนครับคนดู อยู่ใต้เคสนะตรงเนี้ยเกือบทุกรุ่นนะมันจะส่งผ่านความร้อนมายังตรงช่วงตรงกลางเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกจุด hotspot ตรงไหนที่ร้อนๆจะถูกถ่ายเทความร้อนมานะท่านผู้ชมนะเนี่ยโดยตัวนี้จะเป็นตัวระบายความร้อนนะครับดึงความร้อนจากจุดอื่นตรงนี้ลงมาแล้วก็ดึงมาตรงจุดที่เย็นนะครับท่านผู้ชมนะหรือจากจุดที่เย็นเนี่ยถ่ายไปจุดที่ร้อนเนี่ยมันก็ช่วยแบบว่าทำให้มันเย็นขึ้นนะ นี่ดู เป็นไงเห็นไหมอันนี้ลงมาเล่นนะจาก44นะเหลือ40นะครับ มี39ให้เห็นนะท่านผู้ชมมี39ให้เห็น เห็นไหมลื่นเลยทันที <laughs> จากเล็กๆตอนแรกนะเห็นไหมลื่นปื๊ดเลยตอนนี้ จริงๆผมเปิดถึง120เฟรมได้เลยนะถ้ามันเย็นขนาดเนี้ย เนี่ยเห็นไหมลื่นเลยนะท่านผู้ชม เฮ้ยมีคนมา เป็นไง ลื่นนะครับลื่นผมบอกเลย ดูนะวัด เห็นไหม41นี่คงที่จะจัดเลยนะเห็นไหม40นี่ เห็นผลนะครับเห็นผลนะ เนี่ยเราเล่นไปนานๆนี่บอกเลยนะว่าช่วยได้นะครับนี่ frame rate มันก็จะนิ่งขึ้นดีขึ้นเสถียรขึ้นนะครับเวลาเราเล่นนะลื่นหลายคนบอกว่าพี่โอ้โหแค่พัดลมตัวเดียวช่วยได้จริงหรอช่วยได้จริงนะครับสำหรับที่มือถือแรงๆนะท่านผู้ชมนะจะเห็นผลทันทีหรือมือถือไม่ค่อยแรงก็เห็นผลนะ เพราะมันแบบว่ามันส่งต่อกันนะของพวกนี้นะครับอันนี้ผมอันไหนดีก็แนะนำนะครับ จะได้รู้ว่า มันเป็นไงนะครับ เห็นไหม iPhone 13 Pro Max นะครับท่านผู้ชมนะแนะนำต่อพัดลมนะฮะ นี่เห็นไหมลื่นปื๊ด ใช้งานได้เลย เราเล่นไปสักพักนึงก่อนนะครับเราจะมาดูกันที่ว่าความร้อนจะเป็นยังไงนะครับผมจะวัดแค่ด้านหน้านะ นี่ เห็นไหม40 41.2 มีขึ้นขึ้นลงลงนะฮะ นี่รันได้60เฟรมแล้วตอนนี้ถ้ามันต่ำกว่า40นี่รันได้แน่นอนนะครับ60เฟรมนี่เห็นไหม นี่รันได้เลย แนะนำเลยคนดูใครที่แบบว่าเอ้ยเล่นอยู่แล้วเกมอยู่ๆแม่งแหลกมันร้อนอย่างเงี้ยหาพัดลมครับพัดลมมาใส่นี่จบเลยนะ Flydigi B6X นะครับแนะนำตัวนี้เลยลิงก์ซื้ออยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะคนดู อุ้ยปืน ปั๊บมาครับ ไป เห็นไหมลื่นแล้วนะท่านผู้ชมนะตอนนี้ลื่นแล้ว นี่เย็นจัดๆเลยนะ ดู37 38นี่ เห็นไหม37 38นะครับใช้งานได้เลย เอาว่ะเอาว่ะ นำกระโดดยิงนะคนดูนะ สวย นี่ใช้งานได้นะเห็นไหมลื่นลื่นเลย วัดให้ดู40จาก 44.7 คนดูหายไปเกือบ5องศาเลยนะ เดี๋ยวเราไปวัดตอนที่มันพัดลมเราทำงานเต็มที่นะครับดูนะ โอ้โห8องศาคนดู 8.4 เป็นไง เย็นนะครับเย็นจนน้ำเกาะเลยอ่ะ ก็แนะนำเลยนะครับสำหรับพัดลมตัวนี้นะเล่นได้นะครับคือจบเลยนะฮะแล้วก็บวกกับเจ้าตัวพวกเคสพวกนี้นะแนะนำแบบเคสพวกเคสระบายความร้อนนะฮะนี่เคสพวกเนี้ยใส่ระบายความร้อนเข้าไปนะครับแต่ผมแนะนำให้ดู นี่ ใส่เข้าไปอย่างนี้ อันนี้ก็ช่วยได้นะครับท่านผู้ชม สำหรับใครที่เป็นแบบสายเล่นเกมเนาะ นี่ใส่เข้าไป ให้เรียบร้อย ปึ๊บแล้วก็ใส่อันนี้ลงไปนะครับ พัดลมระบายความร้อนนะ นี่ ยังไงใช้ได้ไหม นี่ แหลมจัดเลยนะ ถือว่าดีนะครับท่านผู้ชมถือว่าดีผมบอกเลยว่าแบบอันไหนดีก็บอกกันต่อกันนะครับว่ามันใช้งานได้นะมันดีจริงนะครับไม่มีโม้ไม่มีอะไรนะก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับการทดลองดูว่า iPhone 13 Pro Max เล่นได้ไหมเล่นได้นะครับแต่ว่า ถ้าเราไม่ต่อพัดลมนี่ผมบอกเลยอยู่ได้ไม่นานนะท่านผู้ชมนะอยู่ได้ไม่นานในที่นี้คือมันก็จะกระตุกอ่ะ แต่เนี่ยถ้าต่อพัดลมแล้วใส่เคสพวกนี้ก็จะแบบอยู่ได้นานขึ้นคือเล่นได้ลื่นขึ้นแล้วอยู่ได้นานแล้วก็ save มือถือเราด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อดีนะของการใส่ ในส่วนของเจ้าตัวเคสระบายความร้อนแล้วก็พัดลมนะกับเจ้าตัว iPhone 14 13 Pro Max นะชิป A15 แรม 4 GB ROM 256 นะท่านผู้ชมนะจอ 120 Hz ตัวนี้นะสำหรับใครที่แบบว่าอยากไปซื้อในส่วนของเจ้าตัวเคสสำหรับ iPhone เคสเขาเรียกเคสระบายความร้อนนะหรือพัดลมระบายความร้อนนะท่านผู้ชมนะก็ไปซื้อกันได้นะครับลิงก์ซื้ออยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเนาะท่านผู้ชมเนาะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้BIGCOKEขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าคนดูวู้ฮู้เอาว่ายิงสักหน่อยนี้